<laughs> không đến ngoài đâu Tắm đi ngay Thả má vòng mà tịt ạ Chẳng mấy lấy ngay Em muốn hà đi nữa cậu tệ này ban mà có mấy cánh thấy คิดบ้างไหมว่าคนที่เขามาเจียดแริญฟิวเขาทำเถื่อนอะไรไหม <c oughs> บอสก็นะแต่ที่จะซื้อตัวมาเสริมไม่ต้องอะไรเลยเชื่อมาทำงานจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่นี่ขาบ้านทำนัดติดตนะทำได้ยังไงเนี่ยเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ไอ้ลักเชียก็รอไม่นะ้อมันรักไม่เห็น